สวัสดีครับนี่คือสวนผักหวานป่าผอ.ป๊อกอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีนะครับ วันนี้เราจะมาอธิบายถึง การทำสาวผักหวานป่า หรือการแต่งกิ่งผักหวานป่านะครับ พี่น้องดูต้นผักหวานนะฮะ ต้นผักหวานถ้าอายุ ยิ่งมากนะครับ ตัวนี้ก็10 ปี10 ปีนะฮะ10 กว่าปีต้นเขาจะออกดำ นะครับแล้วเหมือนกับว่าจะแคะแกรน นะฮะไม่สามารถ ที่จะตอนได้นะฮะทำเป็นกิ่งพันธุ์ได้เนื่องจากว่าเขาแก่เกินไปนั่นเองนะครับ วิธีการที่จะทำให้กิ่งเขา ตอนได้คือต้องทำสาวผักหวานนะก็คือการตัดแต่งกิ่ง ผักหวานนั่นเอง เครื่องมือที่ใช้นะครับถ้าเป็น กรรไกรแบบนี้ ตัดกิ่งเล็กๆนะกิ่งเล็กๆประมาณนี้ได้ นะครับ แต่ถ้าเป็นต้นใหญ่ๆแบบนี้นะครับเราต้องใช้เลื่อย นะครับ การทำสาวผักหวานป่าก็คือการ วิธีหนึ่งก็คือที่ ชาวสวนนิยมทำก็คือการตัด นะ ตัดให้เหลือแต่ตอครับ สูงจากพื้นดินประมาณ30 เซน30 เซน50 เซนหรือ1 เมตร แล้วแต่ความต้องการของทางสวนนะครับ หลังจากตัดแต่งกิ่งแล้วประมาณสัก เดือนขึ้นไป1 เดือนขึ้นไป นะฮะเขาจะแตกขึ้นมาแทนที่เราจะได้ต้นที่เป็น คล้ายๆต้นสาวนะฮะต้นสาวต้นหนุ่มสามารถนำมาตอนได้นะครับ อันนี้มาดูนะครับ อันนี้เป็นกิ่งใหญ่นะครับ ถ้ากิ่ง เล็กขนาดนี้เราก็ใช้แบบนี้ใช้กรรไกรตัด สูงจากพื้นดินแล้วแต่เราจะกำหนดนะครับ นี่นะครับตัดแล้วนะครับ ครับ แต่ถ้าเป็นกิ่งใหญ่แบบนี้ พี่น้องให้ใช้เลื่อยนะครับ เลื่อยเลยครับ เราจะเห็นว่าผักหวานป่าถ้าอายุมากๆครับมันจะออกสีดำๆนะฮะค่อนข้างจะ คืออายุมากแล้วค่อนข้างจะแก่นั่นเองนะครับการเอามาตอนก็ลำบากนะครับออกรากยากนะครับ นี่คือกิ่งใหญ่นะครับ กิ่งใหญ่ เราใช้เลื่อยตัด นะครับเราใช้เลื่อยตัด สักพักหนึ่งตัดเสร็จเราก็ให้น้ำตามปกติ ให้ปุ๋ยขี้วัวขี้ควายแห้งมาโรยไว้นะครับแล้วให้น้ำ สักระยะ1 เดือนผ่านไปเขาจะแตกขึ้นมาใหม่ นะฮะนะครับ นี่ฮะ อันนี้ก็ได้นะครับ ลองดูนะครับ เห็นไหมฮะ บางท่านเสียดายตัดออกมาแล้ว นะครับ ตัดออกมาแล้วบางท่านเสียดายไม่ต้องเสียดายครับเดี๋ยวเขาจะแตกขึ้นมาใหม่ ครับหลังตัดแล้วก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เราให้น้ำตามปกตินะครับแล้วก็ให้ปุ๋ย นะประมาณสักเดือน ขึ้นไปนะฮะเขาก็จะแตกขึ้นมาใหม่ นะครับ ต้นนี้ก็อายุมากแล้วนะครับสังเกตให้ดีเห็นไหมฮะ ต้นเขาเริ่มดำแล้วก็ผิวเริ่มแตกเปลือกเริ่มกระเทาะออก นะครับ จะสังเกตว่า เริ่มตายนะฮะเริ่มตายแห้งลงมาแล้ว ข้างบนเริ่มตายแห้งลงมาแล้วนะครับ นี่ฮะต้นนี้ ให้เห็นชัดๆนะครับแล้ว ในดินใต้ดินนะฮะเขาก็พยายามจะนะครับแตกขึ้นมาใหม่ ตอนนี้เวลาทำสาวเราก็ตัดนี่เลยนะฮะตัดตรงนี้เลยนะครับ ครับ เนี่ยเราตัดออกมาแล้วนะฮะอันนี้เราตัดออกมาแล้วเห็นไหมต้นที่แห้ง นะฮะ พอตัดออกมาปั๊บ ซึ่งเขาจะพยายามนะฮะ แตกออกมาจากใต้ดินทางรากนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวก็ตรงนี้ก็จะแตกขึ้นมาใหม่อีกนะครับ สักระยะหนึ่ง